สวัสดีค่ะ แม่กิ่งพามาดูเด็กหลังบ้านค่ะ เด็กหลังบ้านนั่งทำอะไรกัน นั่งชุมนุมกันเหรอลูก ฮะ นั่งประชุมชุมนุมกันใช่ไหม แม่กิ่งเอาถ้วยแก้วมาให้เด็กหลังบ้าน ไม่มีใครกล้านั่งเลยค่ะ ไม่มีใครยอมนั่งยอมนอนเลยสำหรับถ้วยแก้ว แต่พากันไปนอนนอนอยู่ใต้ถ้วยนะคะ แต่ไม่ขึ้นไปนอนบนถ้วย เออแม่กิ่งก็งงเหมือนกัน ไม่ต่างจากเด็กในบ้านเลยค่ะ ต่างจากกลุ่มในบ้าน ถ้าพวกหนูไม่นอนเดี๋ยวแม่เอาเข้าไปให้น้องๆนอนนะลูก ฮะ น้องๆแย่งกันนอนข้างในบ้าน ถ้าพวกหนูไม่นอนเดี๋ยวแม่ไปให้น้องๆนอนนะ มีแต่พากันไปดมดมดมแล้วก็มีนอนอยู่ใต้ แต่ไม่มีใครห้อมล้อมอยู่ค่ะ แต่ไม่มีใครขึ้นไปนอนข้างบน ในถ้วย แม่กิ่งก็งงกับเขาพวกเขาเลย มองนอนไหมลูก ฮะ นอนไหม มองนอนขึ้นไปนอนไหมลูก อ่ะดมดมขึ้นไปนอนนะลูกไป ไป มองขึ้นไปนอนนะลูกนะ เนี่ยค่ะ เด็กในเด็กหลังบ้านของเรา ไม่รู้จักถ้วยแก้ว ใช่ไหม มองของเรามีดมค่ะ มีดม ฝนตกไม่ต้องออกนะลูก หาออกไม่ได้หรอกพี่ทิวไม่ต้องออก ฝนตกข้างนอกฝนตกลูก ฝนตกไปปล่อย ไหนมองเข้าไปนอนนะลูกนะ มองเข้าไปนอน สำรวจค่ะ มองสำรวจ คนอื่นสำรวจแล้วก็ไป เอาไม่เอาแม่ ผมไม่ชอบแบบนี้แม่ งั้นเดี๋ยวแม่เอาโอ่งมาให้นะลูก เดี๋ยวแม่เอาโอ่งออกมาให้พวกหนูนอนกันนะ งั้นเดี๋ยวเอาถ้วยแก้วไปให้น้องนะลูกนะ เดี๋ยวแม่เอาถ้วยแก้วไปให้น้องนอนกัน เดี๋ยวแม่เอาโอ่งมาให้พวกหนูสลับกันนะลูก พี่ทิวจะแกล้งน้องทำไมพี่ทิว ฮะ ฮะพี่ทิว พี่ทิวครับ พี่ทิวเป็นพี่ชายใหญ่นะลูก ข้างในก็โคมคามโคมคามกันวิ่งไล่กันค่ะ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แค่มีจะขู่น้องเฉยๆ เขาเป็นพี่น้องกันค่ะ พี่ทิวเป็นพี่ใหญ่ ทองกวาว ทองสร้อย ทองสุก แล้วก็ทองเอกค่ะ ห้าพี่น้องของเขาที่มาที่เป็นเด็กใต้ท้องรถเหมือนกัน มาอยู่บ้านแม่กิ่ง อันนี้มาเซตห้าแม่ลูกโดยที่ โดยที่แม่เขาตอนนั้นยังจับไม่ได้ก็คือแม่จรัสศรีค่ะ แม่จรัสศรีแต่ตอนนี้แม่จรัสศรีไปอยู่กับคุณเอกสิทธิ์แล้วค่ะ กลุ่มนี้จะเป็นรุ่นแรกๆที่แม่กิ่งเริ่มเลี้ยงค่ะ เริ่มแรกจากถุงทองตัวแรกต่อมาก็เนี่ยค่ะต่อมาก็เป็นกลุ่มห้าพี่น้องกลุ่มนี้ ที่เข้ามาในบ้านตระกูลทองของแม่กิ่ง มองยังสำรวจไม่พอใช่ไหมลูก สำรวจแต่ก็ไม่ขึ้นไปนอนค่ะ ดูลักกี้ลาเต้หลุยลิซ่าก็ไม่ขึ้นนะคะ แม่กิ่งก็งงงงกับพวกเขา สงสัยคงต้องเอาไปให้พวกเด็กๆในบ้าน เนาะเนาะลูกเนาะไม่นอนกันใช่ไหม ถ้วยแก้วไม่นอนกันใช่ไหมเดี๋ยวแม่ไปให้เด็กในบ้านนะ เหนื่อยยังลูกฮะ สตูนเหนื่อยยังเล่นเหนื่อยยัง ดูนะคะ ลายเสือน้อย ตอนที่เขาเด็กๆท้องเขาจะบางมากค่ะตอนนี้หนังท้องน้องก็เริ่มหนาขึ้นก็จะไม่ค่อยเห็นเส้นเลือดละ ดูลีลาลีลาลีลาชอบของเล่น ชอบมากชอบมายค่ะเด็กๆบ้านนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ก็ชอบเล่นของเล่นกันค่ะ แม่กิ่งให้ดูพี่ทองแท่ง พี่ทองแท่งเล่นกันกับน้องเล่นกับน้องเบาๆนะลูก ทองแท่งเย็บน้องเบาๆนะ นอนกันคนละมุมคนหนึ่งคนหนึ่งนอนเป คนหนึ่งนอนเปคนหนึ่งนอนเบาะ ชอบแกล้งเขาเหมือนกันนะเราเนี่ยฮะเดือเดียงด่างของแม่เนี่ย แม่กิ่งจะชอบเรียกทองแท่งว่าเดือเดียงด่างนะคะเพราะว่าเวลาน้องเดินน้องจะเดินแบบโยกไปโยกมาเพราะขาน้องไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ หยอกกันหยอกกัน ไม่แกล้งน้องนะลูกนะ ทองแท่งไม่แกล้งน้องนะลูกนะ ต่างคนต่างนอนต่างคนต่างนอน <laughs> มีการมีการกัดเย็บน้องเขา <laughs> โอ้ยทองแท่งเอ้ย ฮะ เย็บเย็บไม่ดูละ